ต้มยำอมรินทร์ศุกร์นี้เปิดชีวิต 10 ปีของบอล ภราดร ศรีชาพันธ์หลังประกาศลาออกจากวงการเทนนิส
จำได้ว่าวันที่ประกาศที่ไทยแลนด์โอเพ่นนะก็ใจหายถึงกับร้องไห้น้ำตาซึมเพราะว่ามันเป็นวันที่ประกาศ official คือเป็นทางการนะว่าภราดรเลิกเล่นเทนนิสอาชีพแล้ว
พร้อมเผยความในใจถึงลูกสาวและภรรยา
รู้สึกว่าตัวเองยังมีอิสระอยู่ โดยที่ไม่มีกรอบยังทำอะไรที่เรารักได้แล้วก็ยังมีเขาคอย support สนับสนุนในสิ่งที่เราเล่น
แต่ว่าไม่ได้ยินข่าวการแต่งงานเลย
ถามตรงๆนะที่ไม่จัดงานแต่งงานเพราะเข็ดจากครั้งแรกครับ
และมาทานเป็ดปักกิ่งที่หนังกรอบที่สุดในปัตตภีจากร้าน IATA
พี่อยากรู้ไหมว่ากรอบแค่ไหน
อันนั้นพี่คิดว่าน่าจะเป็นเสียงกรนทางจมูกของหนู
อร่อยมาก
เป็ดเราเนี่ยต้องได้มาตรฐานนะคะเราถึงจะมาทำเป็ดปักกิ่ง
ห้ามพลาดเที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์